โอ้ยตอนแรกคิดหนักมากค่ะพี่ไบรอันบอกว่าคุณเฟยครับ อยากเปิดรอบสองไหมตอนแรกอะไม่ได้ให้คำตอบด้วย เพราะว่าประหม่ามากกลัวว่ารอบแรกอะทำได้ไม่ดี รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งอะเราจะมาแบบถ่ายทอดประสบการณ์ให้คนอื่นได้ไหมแต่ว่าพอวันแรกผ่านไปปุ๊บเฮ้ยโอเคนะแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ได้จริงๆ คือเราดีใจที่ได้รู้จักทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าได้เห็นไฟของทุกคนเรารู้สึกว่าไอ้ไฟพวกนั้นนะมันทำให้เราแบบคิดอะไรบางอย่างได้อะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ทำลองดูรอบสองจริงๆ สิ่งที่เตรียมมาวันนี้เหมือนรอบแรกเราก็พยายามหาวิธีที่ทำให้เขาสนุกไปกับ workshop เราได้อะไรเงี้ยก็คือมันก็จะต่างกันแค่เอาช่วงนี้มาอยู่รอบหน้าเอาช่วงนี้ไปอยู่รอบหลังแบบ workshop นี้เอาสลับกันเฉยๆแต่ว่าสิ่งที่คุณได้ไปก็ทุกคนน่าจะได้ในสิ่งที่เฟยต้องการให้ทุกคนไปค้นพบบางอย่างของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ติดตามผลงานพี่เฟยมาว่า มี MV ธาตุทองซาวด์อะไรที่เขาทำมาก็ติดตามมา แล้วก็ บวกกับที่ฝึกงานนะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยไปอันนี้ไหม เขาก็เสนอมาด้วยว่ามาตรงนี้ไหมเราจะได้มีประโยชน์ได้แบบได้ความรู้อะไรด้วยเขาก็เลยให้เรามาครับให้มากับเพื่อนอีกคนนึง
จริงๆก็ติดตามผลงานพี่เฟยอยู่แล้วค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียน MV กับพี่เฟยแล้วก็ด้วยส่วนตัวค่ะ ตอนนี้ก็คืออยากเข้าวงการเป็นผู้กำกับ MV อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาเรียนค่ะ
เพราะว่าอยากเพิ่มทักษะแหละก็คือมี plan ว่าอยากจะทำ MV เป็น Director Music Video ก็เลยว่าเราหาอะไรแบบใหม่ๆ ไอเดียที่แบบวิธีการคิดใดๆ เพื่อที่จะหา material ให้กับตัวเองนะครับ
คือผมรู้สึกเหมือนได้วิธีคิดว่าเราควรจะคิดงานยังไง เพราะบางทีเราคิดงานเราก็ตันนะครับ พอมาเจอวันนี้รู้สึกเหมือนมีทางออกว่าเราควรจะคิดงานยังไง พอมารู้วันนี้อ๋อมีวิธีคิดแบบนี้ด้วยก็เหมือนเอาไปปรับใช้ได้ในอนาคตครับ
ค่ะก็มาก็คือเหมือนเราได้ trick ใหม่ๆในการทำ MV อะเยอะขึ้นมากๆ ซึ่งมันเป็น trick ที่แบบว่าเราสามารถไปต่อยอดในหน้าที่การงานที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆมันก็มีไอเดียที่แบบว่ามันไม่ได้แค่ MV อะค่ะ มันก็จะเป็นไอเดียที่เราไปใส่ในแบบโฆษณาก็ได้หรือในหนังก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะเหมือนแบบช่วยปรุงแต่งให้ความคิดสร้างสรรค์ของเราอะมันดีขึ้นมันกลมกล่อมขึ้นแล้วก็อร่อยขึ้นค่ะ
หลักๆก็น่าจะเป็นไอเดียค่ะว่าแบบเขาคิดยังไงบ้างที่แบบ เออเราก็ไม่ได้มีวิธีคิดสไตล์แบบนี้อะไรเงี้ยก็ จริงๆก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ก็ช่วยเราได้เหมือนกัน ประมาณนี้ค่ะ
ให้เหมือนแบบละลายพฤติกรรมบางอย่างสำหรับบางคนที่แบบว่าไม่มีความกล้าหรือใด ๆ นะครับ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับบางคนที่แบบอยากจะลองออกมาหาอะไรใหม่ ๆทำหรือว่ากล้าที่จะลงมือทำบางสิ่งนะครับ ผมว่าเป็นคลาสที่ดี
คือเห็นศักยภาพคนเยอะมาก บางคนก็ยังไม่ได้มีโอกาส หรือว่าบางคนมีโอกาส แต่ว่าไม่มีทางแก้ปัญหาอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่ไป workshop เหมือนเขามาหาหมอกับเราอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคือเฟ้ยก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเหมือนเราได้เห็นว่าจริงๆอ่ะเรามีเพชรในตมอยู่อีกเยอะมากเลยอ่ะ รอโอกาสรออะไรหลายๆอย่าง เรารู้สึกว่า MV ไทยน่าจะ ไปได้มากกว่านี้อุ้ยเดี๋ยวนี้ศิลปินเยอะ ศิลปินเยอะก็ MV ก็เยอะตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ในแง่ ในการที่เรามีศิลปินเยอะอะ MV มันก็เยอะตามเนาะแล้วก็ รู้สึกว่า คนที่ทำ MV ใหม่ๆ ก็มีโอกาสมากขึ้น ซึ่ง เพราะว่าการทำ MV มันทำให้เราได้ create สิ่งใหม่ๆ ในแง่การเล่าเรื่องหรือภาพจริงๆ เพราะว่า เราทำงานตามเพลงเนาะหมายถึงว่าเราทำงานไปกับเพลงอะไปทำงานร่วมกันกับศิลปินอะซึ่งศิลปินที่เขาทำเพลงอะ ขึ้นชื่อว่าศิลปินอะมันเขาก็คงไม่ได้ทำอะไรที่มันแบบ มันง่าย แสดงว่าโจทย์มันก็ท้าทายเราเสมออะเรารู้สึกว่าถ้าศิลปินไทยเห็นวงการเพลงไทยเติบโตไปอยู่อย่างเงี้ยเราว่าวงการ MV อ่ะก็จะแปรผันตรงตาม เราเชื่อว่าอย่างนั้นนะ